คุณก็รู้ว่าฟ้าไม่ชอบโดนบังคับ
ผมคิดว่าถึงเวลาที่คุณจะไปเจอแม่ของผม
แน่ใจเหรอว่าจะไปกันรอด เราอาจจะเลิกกันวันนี้ก็ได้
คนเราคบกันมันต้องมีความสุขนะเว้ย ถ้าคบแล้วไม่มีความสุขแบบนี้ก็แสดงว่าเขาไม่ได้เหมาะกับเรา
ขอบคุณนะครับพี่กรณ์ที่เตือนสติผมอะ
นี่อย่าบอกนะว่าเลิกกันไปแล้วอ่ะ
ไม่มีทาง คนอย่างนนท์อ่ะไปไหนไม่รอดหรอก
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณนนท์
นัดไม่ต้องพิธีรีตองอะไรขนาดนี้ก็ได้
เอาเขาเป็นแฟนฟ้านี่ฉันก็ต้องให้เกียรติเขาหน่อย เชิญนั่งครับ
ครับ
นัด นนท์อ่ะเขาเป็นคนบ้านนอกจบจากมหาลัยต่างจังหวัด เขาไม่ชินอะไรกับพวกแบบนี้หรอก
ฟ้า ฟ้าพูดแบบนี้เนี่ยคุณนนท์เขาจะคิดยังไง
เอาก็ฉันพูดเรื่องจริงนี่ ใช่ไหมคะนนท์
จริงครับ ผมเกิดแล้วก็โตที่ต่างจังหวัดจริงๆครับ
ครอบครัวของนนท์อ่ะเขาทำสวนผลไม้แต่นนท์เขาไม่ชอบก็เลยมาหางานทำที่กรุงเทพ ดีนะที่มาเจอฉันเมียนป่านนี้นนท์อ่ะเขาคงไปขุดดินทำสวนที่ไหนก็ไม่รู้ คงไม่ได้มาเจอกันหรอก
สวัสดีครับแม่ ว่าไงครับ <laughs> ได้สิครับเดี๋ยวผมพาฟ้าไปเจอวันเสาร์นี้
นนท์ ถามฟ้าหรือยังว่าฟ้าอยากไปไหมเนี่ย
เท่านี้ก่อนนะครับแม่เดี๋ยวผมโทรกลับ ฟ้า ผมขอตัวสักครู่นะครับ
ครับ
ฟ้า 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 เดี๋ยวก่อนสิฟ้า ทำไมคุณต้องโมโหผมขนาดนี้ด้วยอะ
คุณทำอะไรไม่ปรึกษาฟ้าเลยอ่ะ คุณก็รู้ว่าฟ้าไม่ชอบโดนบังคับ
เราคบกันมาตั้งนาน ผมคิดว่าถึงเวลาที่คุณจะไปเจอแม่ของผม
แน่ใจเหรอว่าจะไปกันรอด เราอาจจะเลิกกันวันนี้ก็ได้
ทำไมฟ้าพูดแบบนั้นน่ะ นนท์ไม่ดีตรงไหน นนท์ทำเพื่อฟ้าทุกอย่าง ทั้งไปรับไปส่ง ฟ้ามีโอทีนนท์ก็ไปช่วยทำ แล้วฟ้าไม่เห็นความรักของนนท์ได้ยังไงอะ
โอ๊ย น่ารำคาญ ถ้านนท์ยังพูดไม่รู้เรื่องแบบเนี้ยวันนี้ฟ้าจะเลิกกับนนท์ให้ดู หยุดอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องตามมา ฟ้าจะกินข้าวกับเพื่อนนนท์จะไปไหนก็ไปไม่อยากเห็นหน้าอารมณ์เสีย
เอ้า แล้วคุณนนท์ล่ะฟ้า
ฉันไล่กลับไปละ เบื่อ รีบสั่งอาหารเถอะ กินอาหารเผื่อจะอารมณ์ดีขึ้นบ้าง
อืม ว่าแต่ กินอะไรดีล่ะ
อยากกินพิซซ่า แล้วนัดอะอยากกินอะไร
อยากกินสปาเกตตี้อะ
เฮ้ย กินทุกวันไม่เบื่อเหรอเนี่ยฮะ
ไม่เบื่อหรอกแล้วเดี๋ยวก็กะว่าจะต่อด้วยของหวานด้วย
แล้วกินอะไรคะของหวาน
ข้าวเหนียวมะม่วง
<laughs> อยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสเลยเนาะข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะอืมแล้วมันไม่อ้วนหรอดีอะนัดกินแล้วมันไม่อ้วนนะฟ้ากินแล้วมันอ้วนอ่ะ
กินเลยจะได้เพิ่มน้ำหนัก
อุ๊ยแค่นี้ก็อ้วนอยู่แล้วเนี่ย
อืมก็เป็นกระแสอยู่นะ
ไอ้ที่เล่ามาเนี่ย เป็นพี่พี่เลิกนะเว้ย
แต่ผมรักเขาอะครับพี่กรณ์
เอ้ยนนท์เอ้ย คนเราคบกันมันต้องมีความสุขนะเว้ย ถ้าคบแล้วไม่มีความสุขแบบนี้ก็แสดงว่า เขาว่าไม่ได้เหมาะกับเรา
ขอบคุณนะครับพี่กรณ์ที่เตือนสติผมอะ ตอนนี้ผมรู้แล้วล่ะครับว่าต้องทำยังไง
อ่ะ ทำไมไม่กลับเอ็นนท์
ยังครับว่าจะคิดโปรเจกต์นี้อีกสักหน่อย
แอบ ไม่ใช่ว่าทำงานเพื่อลืมผู้หญิงคนนั้นหรอกนะ
ไม่หรอกครับ ผมคงไม่ทุ่มเทให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวผม ผมจะตั้งใจทำงานครับ อย่างน้อยๆความตั้งใจก็คงไม่กลับมาทำร้ายผมอีก
ไอ้ยะ ดีคิดได้แบบนี้ก็ดีนนท์สู้ๆพี่เอาใจช่วย
ขอบคุณครับ
พี่ไปก่อนนะ
ครับ อุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือทั้งหมดนะครับที่เราเอานำไปส่งให้กับลูกค้าที่เป็นเอเจนซี่รวมถึงทีม A กับทีม B ที่ทางโรงพยาบาลเขาต้อนรับเป็นที่ภูมิใจมากๆ
ใช้ได้เลยใช้ได้ดี ผมชอบดีมากเลย อืมแบบเนี้ย
หัวหน้ามีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับ นี่ครับ
อ่า
ยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับโอเค
ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ ยินดีเช่นกันครับ
เก่งมากนนท์
ฝากด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
นี่แฟนของเธอไม่มาด้วยเหรอฟ้า
อ่ะ แล้วเห็นไหมล่ะถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าไม่มา พี่จะถามอีก
ก็ฉันไม่เห็นแฟนของเธอมาตั้งนานแล้วนี่ กี่เดือนแล้วเหรอฟ้า
จะรู้ไปทำไม
นี่อย่าบอกนะว่าเลิกกันไปแล้วอะ ไม่น่าเชื่อเลย คนสวยๆเลิศๆอย่างเธอเนี่ยจะมีวันนี้ด้วยเหรอวะ
ไม่มีทางคนอย่างนนท์อ่ะไปไหนไม่รอดหรอก
คนที่ตามติดเธอเหมือนเงา อยู่ๆก็หายไป มันก็แปลกเหมือนกันอยู่นะ
อืม ฉันก็รู้สึกเหมือนกันภาคหลังๆอ่ะนนท์เขาไม่ค่อยไล่ตามฉันเหมือนเมื่อก่อนเลย
เธอก็ลดความจองหองของเธอลงบ้างสิ ลองโทรหาเขาดูก่อนบ้างก็ได้นี่นา
ไม่มีวัน คนอย่างฉันไม่มีทางโทรหาผู้ชายก่อนเด็ดขาด
ถ้าเธอเจอเขาตอนนี้ เธอทำยังไง
อ้าว ก็จะด่าให้อะสิ
งั้นก็ด่าได้เลยครับ คุณนนท์ครับ
สวัสดีครับคุณนัท สวัสดีครับฟ้า
แหม ไม่ได้เจอกันสนานเลยนะครับ เชิญนั่งด้วยกันก่อนสิครับ
ขอโทษทีครับ ผมมีนัด ขอตัวก่อนนะครับ
ครับ
เห็นไหมนัท นนท์ไม่มีมารยาททางสังคมซะเลยอะแย่มาก
แต่ฉันว่า ดูท่าทางเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากกว่านะ
หรอ คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย
คุณถามผมเหรอ
ก็ใช่นะสิ ผู้หญิงงอนอ่ะมันก็พอน่ารักนะแต่ผู้ชายงอนอ่ะ เลิกทำนิสัยแบบนี้ได้แล้ว
ผมไม่ได้งอน คุณเข้าใจผิดละ คุณไม่ได้มีค่าพอให้ผมเสียเวลาด้วยซ้ำ
คุณ คุณพูดว่าอะไรนะ
ฟ้า คนรักกันเขาต้องให้เกียรติกัน ไม่ใช่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าใช่ไหม
มันก็ใช่ แล้วไง
คุณทำกับผมแบบนั้นมาตลอดเวลาที่เราคบกัน แต่วันนี้ คุณว่าผมด้อยค่าผมก็ไม่รู้สึก เพราะว่าผมไม่ได้ให้ค่าคำพูดของคุณอีกแล้ว
ผู้จัดการสวัสดีค่ะ เอ่อใหม่มาสายหรือเปล่าคะเนี่ย วันนี้ผู้จัดการนนท์ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่เก่งที่สุดให้เกียรติลงมาดูโปรเจกต์ของไหมอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เชิญคุณใหม่นั่งก่อนครับ
เดี๋ยว ผู้จัดการเหรอ
ผมต้องคุยธุระ เชิญคุณออกไปก่อน
เอ่อ ผู้จัดการคุยกับแฟนให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่หรอกครับ เขาไม่ใช่แฟนผม
เขาไม่ใช่ลูกไก่ในกำมือของเธอแล้วล่ะฟ้า ฉันว่านะ เธอจะต้องเสียแฟนของเธอคนนี้ไปตลอดกาลแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ก็เขาไม่ใช่นนท์คนเดิมแล้วไง เมื่อก่อนนี้นะ เขาอาจจะรักเธอมากกว่าตัวเขาเองอะ แต่ตอนนี้ เขาอาจจะรักตัวเขามากกว่าคนที่ไม่เห็นค่าเขาอย่างเธอ ฉันเสียใจด้วยนะฟ้า
ถ้าความรักมันทำให้เจ็บปวดก็เดินออกมา อย่ารอให้เขาทำให้เราเป็นคนไร้ค่าไปมากกว่านี้
ละครจบแล้วครับ เพื่อไม่ให้พลาดละครสนุกๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ต้องมนฟิล์ม หนึ่งเก้า เจมาทอย YouTube ต้องมนฟิล์ม TikTok ต้องมนฟิล์มครับ